นี่สวนอินทผลัมของ ช่างทันนะคะ ที่ใช้ปุ๋ยของเรา เจ ซี หกสามสาม แล้วก็ ปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามนะคะ อันนี้อีกช่วงไหนครับมันจังสี ติดอันนั้นอีก
อันประมาณมกราเนี่ยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ประมาณเดือน มกรานะคะ จะเริ่ม ติด ผลผลิตนะคะ สำหรับอินทผลัมนะคะ ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรา มาติดตาม ดูในช่วง มกรา มกรา กุมภา จนถึงประมาณปลายปลายพฤษภานะคะมิถุนา สำหรับ ผลผลิตสำหรับผลผลิตอินทผลัม ของช่างทันนะคะ ที่ใช้ ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม แล้วก็มูลค้างคาวหกสามสาม แล้วก็ชุด ปุ๋ยน้ำ ของผลิตภัณฑ์ เจ ซี นะคะ นี่นะคะ วันนี้สวน สวนอินทผลัม ช่างทันนะคะ ตำบลตองโขบ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ นี่นะคะ สนใจ อินทผลัมก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อ้าววิดีโอ